สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แม่น้องแทนได้มา ถ่ายทำแม่เพิ่นไห้พี่น้องเอ้ย
คั้นส้มผักบั่วพี่น้อง
คั้นส้มผักบั่วทั้งน้ำหูน้ำตาพี่น้องเอ้ย
ผักบั่วกับผักบั่วแบง บ่จักไห้บ่จักผีช่าง
พี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นคั้น มีแต่ผักบั่ว ผักบั่วผักบั่วใหญ่ผักบั่วผักบั่วแบง อยู่ในสวนแล้วแหละเนาะแม่
จ้ะ สวนแม่เตี้ยเองนี่แหละ
เจอเฒ่าแม่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทั้งน้ำหูน้ำตาโลด
ตากับมือนี่สิบ่ได้ แต่ปาดถูกกะไห้เลยนะ
ปาดกับอันอ้ายเอื้อยน้องมอสพี่น้องเอ้ย กับอิหยังกับเยี่ยมได้เนาะแม่ ชื่อเยี่ยมได้เนาะ เอาแม่จะได้นั่งลงมาอีกบ่แม่
ต้ม เอาไปเห็นนางในคันซาน
ทั้งน้ำหูน้ำตา คั้นใส่เกลือพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้
คันคั้นใบมันบ่ยากเนาะ อันนี้หัวมันคือหัวเฮาเลียวเห็นอยู่บ่
อยู่แถวทุ่งอะไรเฮาอะ บ่ได้ว่าเห็นมันย่างมาแล้วก็เลยบ่ได้ไป จัดคั้นส้มผักทั้งน้ำหูน้ำตา อย่างไงง่องหมดเลยพี่น้องเอ้ย
กินแล้วแซ่บ บัดเฮ็ดแล้วยาก
อยู่ในสวนเฮาก็มันเป็นเริ่มเป็นดอกหมดเลยเนาะแม่
เก็บอีกก็นี่ เก็บมาคั้นอีกเนี่ย หลานสาวเฮาบ่ปาดหัวให้ ลงหัวก็ได้ จนฮ้อน เรื่องซอยกะหล่ำซะก่อน
ยังสิซอยกะหล่ำลงอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาตีนลงมา มาต้มตีนพี่น้องเลย เอา
หางมันน่ะสิเฮ็ดได้แม่ก้อยบ่แม่
แต่ กะหล่ำใส่น้ำ ใส่ตีนงัวใส่น้ำพี่น้องบ้าน
นางบ่มีนะแม่
มันก็เอาอยู่ตีนงัวกัน
ตีงัวตัวเผานะ
มาต้ม
ทั้งเผาทั้งย่าง พากัน เมาแท้ๆพี่น้องเอ้ย ปูมีก็เมา พ่อพามก็เมา
ปูมีก็เมากับพาร้านผ่อน
พาคำนะ
ข้าวหนึ่ง ปูมีลงอีเละ
เฮนั่น ยาเทนโทรหาอัน แม่น้องอันไข่มุก แม่น้องมะลิ ที่พูดว่าหลายสื่อคักนะพี่น้อง ว่าให้มาเอาอัน สามีเธอ
เป็นไงเนาะ
ก็ซ้ำหน่อยพูดไปจักแม่
คันบ่ใส่คันซ้ำนะลูก
หอมพี่น้องเอ้ย สมผักเสียนมาแม่หากมันบ่มีติ บ่ได้ปลูก
เดี๋ยวลงอีกก่อน
ปาดเกลือกำหนึ่งพี่น้อง ปูมีกับปูอัน เฮานี่แม่คือสิบ่ได้ไปซอยดองดอกเนาะเรียกเบิ่ง
ลองใส่
ดองบ้านอันนั้นแหละ ดองอันลูกอาจารย์นั่น บ้านเขาปูมีนี่แล้ว ได้ไปหรือบ่ได้ไปแล้วเมาแบบนี้ เขาเจมาลากันยังบ่ทันได้มาซ้ำค่ะว่า
โอ้บ่ได้เอาให้ออกให้เขาเด้อให้เขาเอามาเขาเอาให้ออกเด้อ ให้เขาเอาเขา เตียงเขา
ปูเฮือนเทิงเอาอันเตียงลงมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย เตียงสอง
เขามาดูบาดนี้
เตียงกับพุย เอาเตียงมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ยแล้ว <laughs> แล้วเวียกแล้วงานแล้ว จบสิ้นแล้วเนาะพี่น้อง
แล้วงานเลยพี่น้องเอ้ย เตียงส่งตาม
ยังแต่งานแต่งน้องมินี่
ยังแต่งานแต่งน้องมินนี่เด้
ต้นก่อน ได้เขาครับคอยต้องรับผิดชอบกัน เฮ็ดเป็นกระทานนะครับรถแล้วรถ
แล้วคุยกับแบบว่าช่วยเอง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ลงเตียงพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนพี่น้องอันนึงมือบ่ได้เสียวมาให้ไหม
<laughs> ยังอยู่เตียงหนึ่ง เฒ่าแม่เพิ่นใส่ข้าวลง
ใส่ข้าวลงไปเลยพี่น้องอันนี้
ใส่ข้าวลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นสิปั้นน้ำมันออกบาดนี้ แม่นบ่แม่
บ่ได้ปั้นดอกตัวนี้
บ่ได้ปั้น
ปั้นบ่ได้บ่มีน้ำมันบ่คือขั้นใบ หลายปานใด
ใส่ข้าวลงไปแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
บูตากระเฉดแต่เจ้าพี่น้อง
ใส่ตีนบ่
ว่าอยากใช้ตีนก็ไปเอาตีนน้ำไม่เถ่าไปแล้ว
พี่น้องสมภาคพี่น้องเอ้ย
เราให้เอาอยู่
สิ้นหลอดพี่น้องสิ้นหลอดน้องแทนกับนางพี่น้องเลย ตากอย่างย้ายอยู่ เอาไว้เบิด เอาไว้ จี่พี่น้องเอ้ย
งามพันได้ยิน <coughs>
จี่กินกับ ตำหมากหุ่งเนาะพี่น้องแซ่บคือกัน ไปพี่น้องลุยเข้าสวนน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว่าพักนั่นนะว่ามันงามสำใดนะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนว่างามแท้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าโฮดถูกมือ พี่น้อง ใบมันเริ่มเรืองแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ สุ่ม กกมะพริกกำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้หวานดีพี่น้อง หวานดี เหนียวพี่น้องอาซิโหเนาะดีเหนียวเหนียวมาไข่ลัง เหนียวแบบห้าวเหี่ยวและห้าวเจ็บนะพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ เหนียวมาไข่ลัง เดี๋ยวกัน ดีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นปลูกไว้ มันบ่มีน้ำโฮดพี่น้องเพราะว่า น้ำนะ โฮดไปได้ประมาณ ครึ่งนานพักพี่น้องมันเบิดบ่ฮู้มันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย มันเบิด โฮดแต่ละเทื่อนะต้องรอพี่น้อง ต้องใจเย็นๆโฮดพักนะ เพราะว่าน้ำบ่ฮู้ว่าน้ำมันเป็นหยัง เวลาโฮดไปโฮดมาแล้วมันเบิดแล้วเฮาต้องรอบัดให้น้ำมันมาอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มักเล่นแม่น้องแทนเป็นคนปลูกเองพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเป็นหมาก กกนี่ผัดบ่เป็นพุ่ม กกใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ใบกะเพราเริ่ม เห็นบ่พี่น้อง ผักมันก็ตาย เพราะว่ามันบ่มีน้ำ น้ำบ่เพียงพอ หรือว่าบ่เถิงน้ำ หรือว่าแนวใดนะพี่น้อง น้ำมันเบิด น้ำอาบก็ต้องรอพี่น้อง ถ้าบ่อยากรอก็ต้องไปสูบน้ำอาบ น้ำอาบก็ต้องรอ หม้อที่ตั้งอยู่นะพี่น้อง หม้อที่ตั้งอยู่นะ บางทีก็บ่ได้ฮอดหม้อ อาบก็บ่พอพี่น้องเอ้ย ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แม่น้องแทนว่าแม่น้องแทนอยากมีเงินเด้ สิถังใหม่นี่พี่น้องเอ้ย ถังใหม่ก็ประมาณ 3-4 พันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละสวน มันเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ในผัก เฮาไว้ปลูกต่อก็ได้ นี่ น้ำหนองกะบกแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้ในผักหอมป้อม หอมป้อมนะพี่น้อง กำลังเริ่มเหี่ยว น้ำหนองก็เริ่มบกเลย บกแฮงหลาย ดอกม่วงพี่น้อง อันนั้นดอกม่วงนะพี่น้องเอ้ย ดอกม่วง ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิส่งไปรษณีย์ให้พี่น้องเอ้ย มื้อเดียวฮอดเนาะ แต่ว่าต้องรอพี่น้อง อีกบ่โดนดอก เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้อง ดกอย่างคักแท้ หมากม่วงนี่ ทุกต้นพี่น้อง บ่แม่นว่ามีแต่ต้นเดียว ทุกต้น เป็นดกปีนี้ แม่น้องแทนก็สิได้ลาแล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทน แล้วก็คนที่ฮักแพงน้องแทนเนาะ แล้วก็แม่น้องแทน พ่อน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย